A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มาพวกเรามาร้องเพลงกัน ร้องพร้อมๆกันอ้าว A B C เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ คราวนี้เรามาทวนกันอีกรอบนะ 1 2 3 A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z มาพวกเรามาร้องเพลงกัน ร้องพร้อมๆกันอ้าว A B C สนุกสนานกับเรื่องราวตื่นเต้นผจญภัยกันแล้ว เรามาสนุกกันต่อกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากในเรื่องกันดีกว่า
D O L P H I N dolphin แปลว่า ปลาโลมา คราวนี้ลองพูดตามนะคะ D O L P H I N dolphin dolphin แปลว่า ปลาโลมา เก่งมากค่ะ ทีนี้ตัวต่อไปนะคะ T U R T L E turtle ก็คือเต่า พูดตามค่ะ T U R T L E turtle turtle เต่า เก่งมากค่ะ ตัวต่อไปนะคะ S E A H O R S E Seahorse แปลว่า ม้าน้ำ คราวนี้ลองพูดตามนะคะ S E A H O R S E Seahorse Seahorse ม้าน้ำ เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ C L O W N F I S H clownfish แปลว่า ปลาการ์ตูน สะกดพร้อมกันนะคะ C L O W N F I S H clownfish clownfish ปลาการ์ตูน เยี่ยมมากเลย H E R M I T C R A B hermit crab แปลว่า ปูเสฉวน สะกดพร้อมกันนะคะ H E R M I T C R A B hermit crab hermit crab ปูเสฉวน ดีมากเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ S Q U I D squid แปลว่า ปลาหมึก ทีนี้สะกดพร้อมกันนะคะ S Q U I D squid squid ปลาหมึก เก่งมากค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ S H A R K shark แปลว่า ปลาฉลาม ทีนี้สะกดพร้อมกันนะคะ S H A R K shark shark ปลาฉลาม เยี่ยมมากเลยค่ะ
เอาละครับ คราวนี้เรามาลองทดสอบความรู้กันนะครับ
ปลาโลมาคือ Dolphin เก่งมากค่ะ ปูเสฉวนคือ Hermit crab ถูกต้องค่ะ ม้าน้ำคือ Sea horse แปลว่า ม้าน้ำ เยี่ยมมากค่ะ เต่า คือ Turtle เก่งมากเลยค่ะ ปลาฉลาม คือ Shark เก่งมากค่ะ ปลาหมึก คือ Squid เก่งมากค่ะ ต่อไปก็ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ปลาการ์ตูน คือ Clown fish เก่งมากเลยค่ะ คราวหน้ามาฝึกสมองกันต่อนะคะ
เป็นยังไงครับ สนุกกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันแล้ว น้องๆ ก็อย่าลืมฝึกพูด อ่าน แล้วก็เขียนบ่อยๆ ด้วยนะครับ